สวัสดีครับ สวัสดี FC YouTube บอยประจักษ์นะครับ วันนี้เป็นฤกษ์ดีนะครับอีกวัน นะครับ ที่ปล่อยรถ6ล้อ NMR 130 นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับไฟหน้า LED ไฟท้ายก็ LED นะครับ ก็เป็นรถ6ล้อ130ต่อแท้งดูดสิ่งปฏิกูล นี่คือต่อแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งาน นะครับก็ขอขอบคุณคุณอุดร นะครับที่อยู่ฝั่ง หนองน้ำแท่งนะ หนองน้ำแท่งก็อยู่แถวอำนาจเจริญนะครับ ก็ขอขอบคุณมากที่มารับรถ ดูดสิ่งปฏิกูลสวยๆกับบอยประจักษ์นะครับ สายงานที่พี่เขาวิ่งนะครับก็อยู่แถว ตำบลม่วง30นะครับ อำนาจเจริญนะครับก็ FC หรือลูกค้าท่านไหน นะครับที่สนใจอยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูล นะครับรถใหม่ป้ายแดงรถสวยๆแบบนี้นะครับก็ทักมาหาผมได้นะครับหรือโทรมาหาผมได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 082-048-6019 ย้ำนะครับ 082-048-6019 นะครับ ส่วนช่องทาง YouTube ก็ช่องบอยประจักษ์นะครับช่องทาง Facebook ก็บอยประจักษ์เช่นกันนะครับช่อง TikTok ก็บอยประจักษ์นะครับอย่าลืมนะครับอยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูลรถใหม่ป้ายแดงนะครับพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมป้ายเหลืองพร้อมเอกสารประกอบการ เรียบร้อยเลยนะครับก็โทรมาหาผมบอยประจักษ์ได้โทรมาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาผู้ซื้อผู้ค้ำกับท่านถึงบ้านเลยอย่าลืมนะครับอยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูล ผลิตภัณฑ์ของอีซูซุ รถสวยๆพร้อมใช้งาน ให้นึกถึงผมบอยประจักษ์ครับผม